เขียนบึ้นบึ้น อ่ะเขียนอย่างนี้ได้ไหมเขียนอย่างนี้ได้ไหมเขียนอย่างนี้บึ้นบึ้นได้ไหมได้ไหม ได้ไหม เขียนได้ไหมอ๋อไม่ใช่เหรอต้องอย่างนี้เหรอลูกต้องอย่างนี้ใช่ป่ะ ต้องอย่างนี้อ่ะอย่างนี้อย่างนี้เขียนอย่างนี้ได้ไหมเขียนอย่างนี้ได้ไหมบื้นบื้นอย่างนี้ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ได้ เอาไม่ได้ไม่ได้ต้องเขียนแบบนี้ใช่ไหม บื้น
ไม่รู้จะถอย
อ่ะไม่เอาไม่เอาด้านนี้ลูกบื้นด้านนี้บื้นบื้นบื้น ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ ใช่เปล่าอ๋อต้องเขียนอย่างนี้เหรอลูก เออ ด้านไหนต้องเขียนด้านนี้อ๋อเขียนด้านนี้เหรอเออเขียนด้านนี้เหรอ อ่ะด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ด้านนี้ บื้นบื้นบื้น
ถูก
อ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอลูก